ปลูกหญ้าพี่น้องปลูกหญ้าหญ้าหวานให้ตั๊กแตน นี่ เน็บเลยพี่น้อง มื้ออื่นจังสิรดน้ำ มื้อนี้ค่ำแล้ว มาแล้วพี่น้อง เป็นทีเป็นไร ทีเป็นไรเลย ปลูกกันสี่คน ไอ้ผ้า เสียงคำหน่อย ซิด อืม
เออ
อืม
สุดยอด
ปลูกหญ้าพี่น้อง
เอามา ไว้เออผู้ใดสนใจติดต่อไว้อีกปีหนึ่งผมด้วยเออ
อืม ปลูกหญ้าเลี้ยงตั๊กแตน
อันนี้มาเป็น
ปลูกไว้เป็นไร
เลี้ยงตั๊กแตนน้ำกันบาทนี่เลี้ยงตั๊กแตนน้ำกันแน่
ว่าสิปลูกเป็นล้านเออสิปลูกเป็นไรให้น้องไรไรกว่าคนละตั้งถาก็ปลูกต้นนี้ก็ปลูก
อายุเอาหมอไอ้แม่น้ำกันผือกลางทุ่งนาพี่
สิเลี้ยงเป็นล้านโต เลี้ยงเป็นล้านโต ผลคุณประสิทธิ์ไฟออกแบบ ผู้ออกแบบในการปลูกหญ้า ระบบน้ำ เออ น้ำกระโดดในสานี่ล่ะ โอ้ยหญ้าพระท่านพ่ออยู่พี่น้องหาเพิ่มอีกละ วิศวกรในการออกแบบ อืม เอาพี่น้อง
อืมปลูกแถวนี้มันสิได้ฮอดก่อนคิดว่า
ปลูกหญ้าเลี้ยงตั๊กแตนเด้อ
บ่บ่ฮะ บ่นี่ บ่บ่ต้องตัดเอาได้ยับไปตั้งโน่นก็ได้
นี่ อืม
ไปง่ายนะ
จะออกแบบดูดน้ำหมดพี่น้อง
บ่มันสิเป็นจังซี่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังคันได้ตั้งใกล้สายไฟเฮาก็สิ
ถึง
มันมันสิถึงไวเข้าใจบ่
เออ
บ่กะหลวงมันยับไปฝุ่น
บ่แล้วบ่ยับไปคือว่านี่มันมานี่นี่ให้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 มันออกมาให้ให้มันเป็นทางน้ำออกนี่นะนี่
อืม ป้าออกแบบ อืมอืมแม่นแม่น
เอาง่ายๆเพราะว่าสายไฟเฮามันก็สิได้สั่นลงของเรา
ใจ
เข้าใจเห็นบ่น่ะคันบ่อธิบายไปแล้วบ่เข้าใจได้เดี๋ยวนี้
เออ
โอ้ยเป็นไงเฮาก็เฮาก็
แต่เนี้ยไปไกลสายไฟก็ยาวอีก
เป็นสายส่งมันคือเก่า
อืม ตะเคียนนะพี่น้องตะเคียน ตะเคียนอยู่บ้านนี่เหลือแค่สี่ต้น
ขึ้นก็ง่าย
อ๋อโอเคพี่น้องคุณละคอกตั๊กแตนอยู่ตรงผุน
นี่มันก็สิขึ้นง่ายพร้อมแล้ว เสื้อนี่
ฟังผลโอเคครับ อ่าคนลอยก็ให้กำลังใจคนคนลอยคนลอย
คำนวณสายไฟมามาเอาไหนมาก่อน
โอเคครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง เตรียมเลยตั๊กแตนปลูกหญ้าก่อนโอเคครับสวัสดีครับ